สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ READENTING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยเรื่องใหญ่กันหน่อยนะครับ กับหนังสือกำเนิดกาลเวลา ทฤษฎีสุดท้ายของ Stephen Hawking หรือ On the Origin of Time เล่มนี้เขียนโดย Thomas Hertog คนที่ทำงานใกล้ชิดกับฮอว์กิงมาก ๆ เลยในช่วงท้าย ๆ ของชีวิตท่าน คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยว่าด้วยความพยายามเอ่อครั้งสุดท้ายของฮอว์กิงเลยนะ ในการตอบคำถามว่าจักรวาลมันมาจากไหน ซึ่งมันเป็นการหักมุมความคิดเดิมๆเยอะมาก น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่เลยค่ะ คือประเด็นหลักๆ เลยเนี่ย ทฤษฎีมาตรฐานอย่าง Big Bang ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันมีช่องโหว่อยู่ไหมคะ จุดแรกเลยก็คือ ไอ้เจ้าจุดเอกฐานหรือ singularity ตอนเริ่มต้น ที่ว่าทุกอย่างมันอัดแน่นเป็นอนันต์ คือตรงนั้นน่ะกฎฟิสิกส์ที่เราใช้ใช้กันอยู่มันใช้ไม่ได้ มันพังหมดเลย แล้วก็มีอีกปัญหาที่เรียกว่าการปรับละเอียดหรือ fine tuning เหมือนว่าค่าคงที่ต่างๆ ในทางฟิสิกส์เนี่ยมันเป๊ะมากๆ เป๊ะเวอร์ๆเลย ราวกับมีใครมาจูนมาตั้งค่าไว้ให้พอดีเป๊ะๆ เพื่อให้เกิดดาวเคราะห์ เกิดกาแล็กซี่ แล้วก็เอ่อเกิดสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราได้ มันพอดีเกินไปจนแบบน่าสงสัยนะคะ
ใช่ใช่ครับ ซึ่งฮอว์กิงเองก็เคยพยายามแก้ปัญหานี้มาก่อนนะ กับไอเดียไร้ขอบเขต หรือ no boundary proposal ที่ทำร่วมกับจิมฮาร์เทลเขาเสนอว่าจักรวาลอาจจะเริ่มมาแบบเอ่อเรียบๆ ไม่ได้มีจุดแหลมๆ แบบนั้น แต่ก็เหมือนจะยังอธิบายไม่ได้อยู่ดีว่าทำไมจักรวาลที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้มันถึงมีโครงสร้าง มีอะไรเยอะแยะไปหมด ไม่ใช่ว่างเปล่าอย่างที่ทฤษฎีนั้นบอกไว้
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็เลยมีอีกไอเดียหนึ่งคือพหุภพหรือ multiverse อันนี้มาจากทฤษฎีเงินเฟ้อชั่วนิรันดร์ eternal inflation ที่บอกว่าจักรวาลของเราเนี่ยเป็นแค่เหมือนฟองสบู่ฟองหนึ่งในเอ่อมหาสมุทรฟองสบู่อีกนับไม่ถ้วน มันก็เลยเหมือนจะอธิบายเรื่องค่าคงที่พอดีเป๊ะได้ว่า ในบรรดาฟองอนันต์คุกนั้นน่ะ มันก็ต้องมีสักฟองแหละที่ค่ามันลงตัวพอดีแบบเรา
อ่า เข้าใจละ คือมีเยอะๆ เดี๋ยวก็เจออันที่ใช่เอง
ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่า Hawking กับ Hertog เขาก็มองว่า เอ๊ะ นี่มันเหมือนตอบแบบกำปั้นทุบดินไปหน่อยหรือเปล่า เพราะว่ามันทดสอบไม่ได้จริง แล้วเราจะไปนับจักรวาลอื่นๆยังไง อันไหนสำคัญกว่ากัน เหมือนมีลอตเตอรี่เป็นอนันต์ใบ แต่เราไม่รู้วิธีตรวจรางวัลนะคะ แล้วมันก็เป็นมุมมองแบบเอ่อเหมือนพระเจ้ามองลงมา God's eye view จากข้างนอก ซึ่งพวกเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะ
โอ้โห ปัญหาก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วทางออกสุดท้ายที่เขาเสนอคืออะไรครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย พวกเขาเสนอแนวคิดจักรวาลวิทยาจากบนลงล่าง หรือ top down cosmology คือมันพลิกวิธีคิดไปเลยนะ แทนที่จะเดาสภาพตอนเริ่มต้น ซึ่งเราก็ไม่รู้แน่ชัด แล้วพยายามทำนายไล่มาจนถึงปัจจุบัน พวกเขากลับบอกว่าให้เริ่มจากสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้จริง ๆ ในปัจจุบันนี่แหละ แล้วค่อยมองย้อนกลับไปหาอดีตที่เป็นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่าไงครับ เริ่มจากปัจจุบันมองย้อนไปอดีต นี่มันเหมือนดูหนังย้อนกลับเหรอครับ
เอ่อคล้ายๆ ค่ะ แต่ซับซ้อนกว่านั้น คือเขาใช้หลักการของควอนตัมที่บอกว่าอดีตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวที่เป็นจริงนะ แต่มันมีหลายประวัติศาสตร์ many histories ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลย เหมือนถนนที่มีทางแยกแตกแขนงไปแบบว่านับไม่ถ้วน แต่ว่าการที่เราสังเกตการจักรวาลในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการไปเลือก หรือไปกรอง ให้เหลือเฉพาะเส้นทางประวัติศาสตร์เหล่านั้น ที่มันสอดคล้องแล้วก็นำมาสู่สภาพจักรวาลที่เราเห็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้เท่านั้นเองค่ะ
โห นี่มันถ้าพูดแบบนี้ก็คือว่า การสังเกตของเราในปัจจุบันเนี่ย มันมีผลย้อนกลับไปกำหนดอดีตได้เลยเหรอครับ และคำว่าผู้สังเกตการณ์เนี่ย คือใครต้องเป็นมนุษย์หรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาอะไรเลย คุณเฮิร์ตชอกย้ำว่า แค่การมีปฏิสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตามในระดับควอนตัมเนี่ย มันก็ถือเป็นการวัดหรือสังเกตการณ์แล้ว พอมีการกระทำแบบนั้นเกิดขึ้น มันก็ทำให้ความเป็นไปได้ต่างๆ มันยุบลงเหลือแค่แบบเดียว เหมือนกับว่าจักรวาลมันสังเกตการณ์ตัวมันเอง ผ่านปฏิกิริยาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวมัน และใช่ค่ะ ผลก็คือมันส่งผลย้อนกลับไปเลือกหรือกำหนดประวัติศาสตร์ที่สอดคล้องจริง ๆ
โห ฟังดูน่าทึ่งมากนะครับ แต่ก็ <laughs> ท้าทายความรู้สึกพื้นฐานเรามากเลยนะ ที่ว่าปัจจุบันกำหนดอดีตได้เนี่ย
แน่นอนค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย ผลที่ตามมาก็คือมันช่วยลดจำนวนพหุภพที่ดูจะเฟ้อฝันลงไปได้เยอะ ทำให้ทฤษฎีมันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น มีโอกาสทดสอบได้มากขึ้น จักรวาลก็อาจจะมีขอบเขตจำกัดไม่ได้เป็นอนันต์แบบไร้ที่สิ้นสุดอย่างที่เคยคิดกัน และที่สำคัญกว่านั้นคือกฎฟิสิกส์เองก็อาจจะไม่ได้คงที่ตายตัวมาตั้งแต่แรกเริ่ม แต่เหมือนกับว่ามันวิวัฒนาการไปพร้อม ๆ กับจักรวาลด้วย แนวคิดไร้ขอบเขตเดิมเลยถูกตีความหมายไปเลยว่ามันไม่ใช่กฎแห่งการสร้างโลก แต่เป็นจุดที่กฎเกณฑ์ต่างๆ มันค่อยๆ เลือนหายไปมากกว่า
เหมือนเคยได้ยินว่ามีการพูดถึงหลักการโฮโลแกรมด้วย มันมาเกี่ยวกันยังไงครับตรงนี้
อ๋อค่ะ หลักการโฮโลแกรมเนี่ยมันเสนอว่าข้อมูลทั้งหมดของจักรวาลสามมิติที่เราอาศัยเนี่ยบางทีอาจจะถูกเข้ารหัสไว้บนพื้นผิวขอบเขตที่เป็น สอง มิติ คล้ายๆ กับภาพโฮโลแกรมอะค่ะ ซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกับแนวคิดจากบนลงล่างนะคะ ที่ว่าข้อมูลหรือก็คือการสังเกตการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันมีผลต่อโครงสร้างทั้งหมดรวมถึงอดีตด้วย ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่มาสนับสนุนว่าบางทีความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคุ้นเคยกันก็ได้
ยอมรับเลยครับว่าตามทันบ้างไม่ทันบ้าง มันก็ซับซ้อนน่าดูเหมือนกันนะครับ แล้วทฤษฎีเนี้ยตอนเนี้ยมันพิสูจน์ได้หรือยังครับ
ตอนนี้ยังถือเป็นทฤษฎีที่กำลังพัฒนาอยู่นะคะ ยังต้องการการตรวจสอบอีกเยอะเลย ทั้งในทางทฤษฎีเอง อย่างเช่นการทำความเข้าใจเรื่องโฮโลแกรมให้ลึกซึ้งมากขึ้น และที่สำคัญมากๆ ก็คือหลักฐานจากการทดลองหรือการสังเกตการณ์จริง ๆ เช่น การพยายามตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วงบรรพกาล ซึ่งอาจจะเป็นร่องรอยจากยุคแรกเริ่มมาก ๆ ของจักรวาล ที่ทฤษฎีนี้อาจจะทำนายลักษณะของมันไว้ แตกต่างจากทฤษฎีอื่น ๆ นะคะ
ยามมองหากฎแห่งการสร้างที่มันอยู่นอกระบบ มาเป็นมุมมองที่ว่า เอ๊ะทุกอย่างมันวิวัฒนาการมาจากข้างในนี่แหละ แล้วผู้สังเกตการณ์อย่างเราๆเนี่ย ไม่ใช่แค่ผลผลิตปลายทาง แต่กลายเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการที่ทำให้จักรวาลเป็นอย่างที่เราเห็น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปลี่ยนสถานะของเราไปเลย จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ดู กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดความเป็นจริงที่เรากำลังศึกษามันอยู่ มันเชื่อมโยงการดำรงอยู่ของเราเข้ากับประวัติศาสตร์ทั้งหมดของจักรวาลอย่างลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากคุณเฮอร์ทอกเองเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีความหมายอย่างไร หากการสังเกตการณ์ของเราในวันนี้ มีส่วนกำหนดประวัติศาสตร์ที่เรากำลังพยายามค้นพบอยู่ นั่นเอง ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า